วันนี้มีโปรนะครับ วันนี้ผมถ่ายทำวันที่ สิบเก้า เดือนแปดนะครับคุณพี่ไปดูกันเป็นมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ในช่วงกลางเดือนนะครับ แล้วก็ก็เลยให้มันจัดให้มันคลึกครื้นหน่อยพี่นะ อันนี้เป็นบริเวณที่ผมทำงานนะครับ ผมก็จะแพ็คที่นี่นะครับ ก็ โมเองทำเองเอาแบบเรียบง่ายนะพี่ อันนี้ก็เป็นตัวซีลตัว ตัวนี้เป็นตัวลูกกระสุนนะครับ เก้ามิลนะครับ ก็ แพ็คเองนะครับ ก็ซื้อกล่องซื้ออุปกรณ์ต่างๆผมมีตัวเลเซอร์อยู่ประมาณห้าสิบนะครับ ตัวเลเซอร์ตัวเล็กแสงแดงนะครับ อันนี้จะแถมให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องนะครับ ผมจะไล่แพ็คนะก็จะทำกล่องไว้ ตัวกล่องผมใช้กล่องเอ่อห้า ห้าชั้นตัวหนานะครับ วันนี้ผมจะโปรนะ ผมแถมตัวเลเซอร์ตัวนี้ให้นะครับพี่โปรนี้น่าจะเป็นสองวันนะครับ จัดให้สองวันนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ คุณพี่ได้เลเซอร์ตัวนี้ตัวฟรีๆนะครับ ตั้งซ้ายตั้งขวาตรงนี้นะฮะ เอ่อตั้งซ้ายตั้งขวาตรงนี้ด้านข้างเนี่ย แล้วก็ด้านบนก็จะขึ้นลงนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ให้นะครับ เลเซอร์ก็จะขึ้นลงซ้ายขวาได้แล้วกัน มีตัวสายอ่อนให้ด้วยนะครับพี่นะครับ ชุดนี้ฟรีให้นะฮะไปดูบรรยากาศไปพี่น้องนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวปืนหนังสติ๊กนะครับเขาจะมียางเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับหนึ่งชุดเอ่อนอกจากตัวในปืนแล้วก็มีตัวลูกให้หนึ่งกล่องนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ยิงปลาจริงๆมันโมได้เยอะแยะเลยพี่วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันโมอะไรบ้างพี่นะฮะ ตัวปืนหนังสติ๊กถ้าเกิดทำที่ค่ายผมเนี่ยนะฮะสามารถทำเป็นตัวยิงปลาแบบนี้ก็ได้ครับ แค่แค่เราติดตั้งตัวนี้มันจะพอดีพอดีตัวน็อตสามตัวนะครับ ว่าจะใส่รางหนังสติ๊กมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เราสามารถเป็นปืนหนังสติ๊กยิงนกก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากยิงปลานะพี่นะเราก็เปลี่ยนรางมาใส่ ผมทำขนาดหนึ่งนิ้วเท่ากัน ใส่ปีกยิงปลานะครับเอ่อตัวปีกใหญ่เกินนะครับ อยากยิงหนูหน่อยเราก็ใช้ปีกตัวเล็กครับ มันจะได้สอดแทรกเอ่อน้ำปลาหยา ปลาอ้อยได้ได้สะดวกมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศ ก็คือหนึ่งท้ายเนี่ยสามารถทำเป็นสามระบบก็ได้นะครับสามระบบราคาเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย กับ สองพันเก้าร้อย นะฮะแล้วก็ ไปดูบรรยากาศเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีโปรนะมีโปรอยู่ชุดชุดด้านนี้นะไปดูตัวที่ราคามันไม่แพง ไม้มะลินะครับ ผมทำสีดำด้านเล่นนะครับ ตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับพี่สวยมากตัวไม้มะลิ เห็นไหมฮะ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวตัวแบบเงาก็มีนะแล้วก็ลงสีดำๆมันก็ดูขรึมดี ตัวนี้เป็นตัวท็อปสูงสุดในร้านนะครับ แล้วก็ทำแจมๆไปเผื่อลูกค้าชอบนะครับ อันนี้ผมโปรให้เหลือ สี่พัน นะครับ แล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะฮะ เออเป็นเลเซอร์ตัวใหญ่นะพี่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นแบบว่ารุ่นรุ่นแบบดูดีเลยละเป็นไม้มะลินะครับมะลิมัน อย่างว่าล่ะนะฮะไปดูไม้ธรรมดาเลยนะครับเอ่อ ไปดูเอาไม้ตัวนี้เลยก็ได้พี่ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดเป็นไม้ประดู่แล้วสวยงามมากพี่แล้วลงตัวด้วยนะพี่แล้วก็กำลังขึ้นบรรท้ายทำเป็นตัวปืนยิงปลาอยู่นะครับเห็นไหมส่วนสูงก็จะมีด้านนี้แล้วก็คุณพี่ก็มาเลือกเอาไว้ว่าชอบแบบไหนนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ลงตัวน้ำหนักก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะครับเห็นไหมฮะ ทรงสวยดีนะครับเนี่ยก็ไม่ติดกระพี้ก็ก็สวยไปอีกแบบโปรเหลือพันห้านะครับตัวนี้โปรเหลือพันห้าแล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะพี่ ไปดูตัวนี้ดีกว่านะครับผมทำตัวใหม่เข้ามานะครับในเมืองไทยยังไม่มีนะฮะ ตัวไกปืนนะครับบางท่านเนี่ยนะฮะพี่อยากจะยิงลูกบอลเอ่อไล่นกหน่อยเพราะว่านกมันมากวนในบ่อปลานะครับหรือว่าเราจะทำนานาปังนาอะไรต่างๆนะที่มันมีนกเยอะๆนะครับแล้วมันยิงไม่ได้ไกลถางนะครับ ตัวนี้ผม modify ทำเอ่อแปลงตัวนี้ทำมาทั้งหมดเลยใส่ลูกยิงได้ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับลูกบอลยิงได้หมดเลยพี่ลูกบอลนะครับอันนี้อันนี้ลูกดินประมาณยี่สิบแต่ว่ามันจะยิงลูกเหล็กไม่ได้ อันนี้นะครับคุณพี่ผมให้ราคาเดียวกันนะครับแค่แค่บอกผมว่าจะเอายิงลูกเหล็กหรือว่าจะเอาเอ่อยิงลูกบอลนะฮะเราเราสลับไกปืนเอาสลับได้เลยน็อตสี่ตัวตัวนี้ที่เห็นเนี่ยถอดน็อตสี่ตัวตัวนี้ออกนะครับแล้วก็สลับไกปืน นะฮะไปดูวิธีใช้งานไปเราใช้เท้าเหยียบเหมือนเดิมนะฮะโทษทีนะ เหยียบลงไปเลยนะฮะ มันมันติดกระดาษนะฮะ เหยียบลงไปให้สุดนะฮะ พอดีผมติดกระดาษไว้ เนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็จะยิงลูกบอลได้พี่เสร็จแล้วเราจุดเราก็ยิงออกประมาณนี้เดี๋ยวผมยิงตัวนี้ออกไปนี่นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะซื้อไกปืนเพิ่มก็ได้อันนี้ผมให้เลือกนะครับ นะฮะ ไกปืนโดยปกติมันจะอ้าได้ยิงยิงไม่เกินลูกสิบหกมิลก็คือประมาณลูกแก้วนะครับอันนี้มันจะอ้าได้ยิงได้ประมาณยี่สิบห้าเอ่อยี่สิบห้ามิลนะครับก็คือสองเซนครึ่งก็คือยิงลูกบอลได้เพิ่มสามร้อยนะครับหรือว่าจะสลับไปเลยนะครับเอ่อเอาไกไกตัวเอาตัวใหญ่เอายิงเน้นแบบว่าตัวลูกใหญ่ๆเอานะครับเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าลงตัวนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวง่ามนะครับตาล้ายแล้วมั้งนะฮะพี่ เดี๋ยวผมจะจับยังไงมันถนัดนะครับ ตัวตัวง่ามตัวนี้ผมทำใหม่นะครับมันจะจะฟิตแบบนี้เลยนะครับมันมันจะไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนเดิมเห็นไหมพี่นะผมจับมือเดียวไม่ถนัดนะครับประมาณนี้นะฮะตัวง่ามทำใหม่ฟิตใหม่อันนี้โมโมก่อนส่งทั้งหมดเลยไปดูราคากันไป เออเอาไม้ประดู่ก่อนนะครับ ตัว ตัวชื่อตัวนี้ยังไม่มีเป็นตัวใหม่นะฮะพี่ คุณพี่แคปหน้าจอตัวทรงนี้เลยผมโปรให้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแถมเลเซอร์ให้นะครับไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับอันนี้ยิงลูกตั้งแต่แปดมิลถึงสิบหกมิลอันนี้โดยมาตรฐานถ้าเกิดจะยิงลูกบอลก็บอกผมมีต่างหากนะครับจะได้จะได้สลับราคาเดียวกันหรือว่าจะซื้อไกเพิ่มยิงได้ทั้งสองอย่างนะฮะพี่ก็บวกเข้าไปสามร้อยตัวไกปืนเพราะว่าต้องโมต้องทำอะไรต่างเยอะแยะเลย ช่วงชักตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับก็คือจากตัวยางยืดออกมาแล้วก็มาถึงที่หัวไกตัวนี้นะครับยาวโดยรวมอยู่ที่เมตรเมตรสิบห้าถึงเมตรสิบเจ็ดแล้วแต่พันท้ายแตกต่างไปนะครับก็สวยไปอีกแบบนึงอันนี้เป็นตัวทรงมือสอดนะครับแบบนี้นะฮะพี่นะฮะ เดี๋ยวทักไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะจะบอกอีกทีนึงนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรหน่อย อันนี้เป็นตัวทรงใหม่ เอ๊ะเบอร์โทรผมอยู่ใส่ แป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีผม เหมือนจะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ <laughs> เดินไปเดินมาแล้วหุนหวยนะครับพี่น้องนะฮะก็เลย ลดราคาเนี่ยดอกมันจะเงียบนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้านะครับหรือว่าเบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับคุณพี่ทักไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะพี่ง่ายสุดนะครับเอาตัวนี้ตัวหนึ่งช่างแล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมนะครับผมจะส่งวันต่อวันส่งทุกวันนะครับพี่นะฮะ น้อยมากที่จะไม่ได้ส่งนะครับนอกจากว่าจะติดธุระอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ โอเคเบอร์โทรแคปหน้าจอได้พี่น้องนะฮะใช้สามนิ้วรูดหน้าจอเอามันก็จะติดนะครับหรือว่าจดเอาประมาณนี้ไปดูงานต่อพี่ ถ้าชอบทรงนี้นะครับหรือจะเอาทรงดั้งเดิมนะไปดูกันเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ เป็นไม้เก่านะครับเอ่อเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นทรงบีมั้งนะฮะทรงบีของผม เป็นประดู่มือสอด ราคาผมโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับได้เพิ่มเติมคุณพี่ได้เลเซอร์ฟรีด้วยนะฮะพี่นะครับ ตัวรางก็เป็นตัวใหม่นะครับเหล็กเป็นเหล็กเต็มเปี้ยเลยพี่นะฮะแต่ก็ยังคลอนอยู่ถ้าเป็นเดิมๆอย่างเงี้ยขนาดว่าเหล็กเต็มนะพี่นะฮะก็ยังมีการคลอนอยู่แต่มันก็ยังแม่นนะฮะแต่ว่าก่อนส่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะโมให้ใหม่นะครับมันมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้พูดถึงว่าเดิมๆถ้าคุณพี่ไปทำเนี่ยมันจะยุ่งยากหรือว่าไปดูที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยปัญหามันจะไม่จบพี่ปวดหัวครับ นะฮะไม่ต้องไปทำเองพันท้ายก็พันกว่าบาทแล้วครับเนี่ยฮะ เนี่ยแค่พันท้ายกว่านะครับ ไหนจะเรื่องทำเรื่องต่างยุ่งยากเรื่อง เอ่อสเกลเรื่องวัดเรื่องต่างเรื่องความยาวต่างๆยุ่งยากนะครับไปซื้อเหล็กเขาก็ไม่แบ่งขายหรือไปซื้อต้องซื้อเป็นแบบหกเมตรนะครับอุปกรณ์การตัดขนยากยุ่งยาก <laughs> สรุปพันห้าจบนะครับได้ลูกหนึ่งร้อยนัดแล้วก็มีครบหมดอันนี้เป็นงานไม้ประดู่นะเอ่อประดู่แล้วก็ไปดูไม้สัก มาเอาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับเรียกว่าเรียบๆก็ได้หรือว่าเรียกร่องแก้มก็ได้มันจะรับร่องแก้มตรงจับเนี่ยมันจะเรียบๆครับตรงจับมือเนี่ยมันจะเรียบมันจะไม่เป็นร่องนิ้ว ราคาเดียวกันนะครับไม้สักไม้สักข้อดีคือปลวกมอดมันไม่กินครับเขาเลยนิยมเอาไปทำบ้านสีสันก็จะเป็นสักทองแบบนี้นะครับเห็นไหมสวยดี มันจะมีกำคอเรียบๆแล้วก็ มีกำคอร่องนิ้วครับ ตรงจับก็จะเป็นนิ้วล็อกแบบนี้นะครับ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เดินก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใช้งานมือเก็บนะครับก็คือเอามือจับพินเจียนี่แหละพี่น้องนะครับแล้วก็ใช้คนค่อนข้างเยอะนะฮะกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ยุ่งยากเหมือนกันนะครับไหนจะทำนู่นทำนี่อีก สั่งเลยครับไม่แพง ตัวขากล้องผมปรับใหม่เป็นยี่สิบสองมิลนะครับขากล้องนะครับประมาณนี้สูงความสูงต่างๆมันจะพอดีพอดีถ้าสูงเกินมันจะไม่แม่นนะครับไม่ balance กับตัวเลเซอร์พี่ไปคนละทางกันแม่นอยู่จุดเดียวประมาณนี้นะฮะต้องเป็นตัวนี้ลงตัวสุด นี่แล้วก็มียางแบบนี้ให้สองจุด ยางที่ดีที่สุดก็คือยางสีส้มแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังรองจะเป็นแบบแข็งๆมันจะไม่เป็นเหมือนกับผ้าเบาๆกระพือได้ต่างๆที่มันขาดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นตัวดำดำเงาๆต่างๆก็จะขาดง่ายก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วกันสรุป อันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับทั้งตัวง่ามก็โมให้ด้วย กำคอล่องนิ้วกับกำคอเรียบๆราคาเดียวกันไปดูไม้ประดู่มีตัวไหนเดี๋ยวนะผม หาก่อนพี่น้องอยู่ในบ้านบ่ จึ๊บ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 แล้วก็มีด้านนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็ เหมือนกัน เนี่ยตัวไม้มะลินะครับผู้นี้ไม่มีเจ้าของนะครับผมโปรให้ราคาดังกล่าวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกำคอเรียบๆเป็นไม้ประดู่นะครับ ถ้าติดเลเซอร์ตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้เลเซอร์ตัวใหญ่อยู่ที่ห้าร้อยนะครับแล้วก็กล้อง red dot อยู่ที่ห้าร้อย ติดตั้งก็ ซ้ายขวาก็คือตัวนี้นะครับขึ้นลงก็คือตัวนี้ลูกปืนไปทางไหนคุณพี่ตั้งเลเซอร์ไปให้มันตรงกับลูกปืนครับแล้วก็ตั้งสักประมาณสักสิบเมตร เออประมาณนี้ราคาเดียวกันนะฮะ มีทรงนี้นะครับแล้วก็มีมีทรงนี้นะครับเอาตัวนี้ก็ได้ นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทรงมือสอดตัว E นะครับเนี่ยคุณพี่แคปหน้าจอมาก็ได้ถ้าเกิดจำไม่ได้นะครับเท่านี้เอง ราคาเดียวกัน เอ่อโปรเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับช่วงชักเดียวกันหมดชุดบนเหมือนกันหมดตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับปืนศูนย์ปืนยิงปลานะครับผมเห็นแนวเดงงามผมเคยเห็นแนวนั่นแหละครับพี่น้องนะฮะหรือว่าชอบสีดำหน่อยนะฮะแบบทึบๆหน่อยนะครับนี่มันก็จะสวยไปแบบแบบนึง ผมใช้สีดำด้านลงนะครับกำคอเรียบๆงามดี อันนี้ราคาเดียวกันหมด หนึ่งพันห้าร้อย แถมเลเซอร์ให้โปรนี้นะครับโดยปกติเลเซอร์ก็จะแยกนะฮะตัวเลเซอร์ตัวเล็ก โปรนี้แถมใหม่ครับพี่น้องนะฮะหรือว่าจะชอบแบบสีขาวหน่อยนะฮะสีขาวก็มี มันมันข้อดีคือมันมีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็เรื่องอะไรนะฮะเรื่องเอ่อบริการเอ่อบริการหลังการขายด้วยที่เวลาซื้อไปอะไรต่างๆเรื่องยงเรื่องยางอะไรต่างๆนะครับติดต่อกับผมมานะครับหรือว่าจะชอบแบบกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่ก็มีทรงนี้ก็มี สวยไปอีกแบบไหมครับล็อกนิ้วพอดีพอดีเลย อันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วราคาโปรราคาเดียวกันหมดนะครับสันนิษฐานได้เลยคือถ้าเป็นไม้ประดู่กับไม้สักราคาผมจะโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ใช้ช่างก็จะทำหลายคน นะบางท่านก็จะถนัดมือสอดบางท่านก็เป็นทรงกำคอต่างๆนะครับกว่าจะได้กว่าจะ กว่าสิเป็นโตพี่น้องยากยากกว่าสิให้ได้นะแล้วก็มี มีกำคอล่องนิ้วเนี่ยขายดีเหมือนกันแล้วก็มีทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดเอ่อมือสอดเป็นทรงซี ทรงซีก็คล้ายๆกับทรงตัวแรกที่นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะมันจะตรงๆหน่อยพอดีพอดี ลงตัวมากพี่นะฮะยิ่งทำยิ่งสวยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับทำปืนหนังสติ๊กมาปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนั้นพี่แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เอ่อตั้ง ตั้งแต่ตัวง่ามด้วยนะพัฒนามาให้มันคลอนแล้วก็วันนี้ก็พิเศษหน่อยก็คือสามารถยิงลูกบอลได้นะครับในราคาเดียวกัน แต่มันจะยิงลูกเล็กไม่ได้นะครับมันจะยิงได้ได้เฉพาะตัวลูกใหญ่นะครับอันนี้ผมรีวิวตอนเช้าอยู่เขา เดี๋ยวเขาจะมาทำงานกันพนักงานเริ่มมาแล้วนะ ไกปืนผมเลือกใช้สแตนเลสนะครับพี่เนี่ยฮะ ไกปืนสแตนเลสดูยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้อันนี้คือตัวสแตนเลสนะครับต้องนำเข้านะครับ อย่างนี้ ถ้าสั่งทั่วๆไปอะไรต่างๆมันจะเป็นปะปนเข้ามามันจะเป็นไกธรรมดา เอ๊ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ผมมีไกธรรมดานี่ไงเจอแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไกเนียมนะฮะ เอ่อไกอลูมิเนียมลุงซื้อมาแล้วมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงบ้างท่านพี่ดูดูเห็นไหมมันจะมีแบ่งเขตกันอย่างเงี้ยนะครับมีมีเป็นเส้นเส้นรอบๆอย่างเงี้ยมันจะประกอบแยก อันนี้เขาเรียกว่าไกอลูมิเนียมนะครับ มันก็ดีอยู่นะครับ ถ้าเราขึ้นด้วยมือแรงต่าง แต่ถ้ามาทำสไลด์แบบยางแข็งๆมีปัญหา แข็งมากก็ไม่ไม่ไม่ได้ แต่ถ้าแบบขึ้นด้วยมือแล้วยิงเอาไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ใช้ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไกเนียมนะฮะ เห็นไหมมันจะมีเส้นแบ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นมันไม่มีเส้นแบ่งแล้วก็เป็นจุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีตัวปรับตัวสปริงสปริงก็จะอยู่ด้านในมัน ไม่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็สปริงตัวพวกนี้มันจะอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ต่างกันไป อันนี้ไกผมให้ก็คือเป็นตัวไกปืนสแตนเลสนะครับสแตนเลสก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ เกรดที่มันแพงมากกว่านี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ผมซื้อมาผมก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะมันแพงเกินนะครับทำขายไม่ลง เนี่ย อันนี้คือตัวสแตนเลสแบบว่า เอ่อแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ แล้วเป็นมันเป็นของเมืองนอกมันยิงลูกใหญ่นะครับ ไม่เหมาะนะครับ อย่างเงี้ย มันจะยิงยิงลูกเหล็กไม่ดี แต่มันจะเหมาะกับยิงลูกสักสิบก็มีลูกใหญ่ๆอะไรต่างๆของเมืองนอกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบนะฮะสั่งเข้ามาอยู่ประมาณห้าสิบอันนะครับ ต้นทุนแปดร้อยตัวหนึ่งนะครับ ต้นทุนต่างกันเยอะมากก็เลยทำ ทำขายไม่ลงนะฮะ เนี่ยเป็นอันนี้ก็เป็นพวกขากล้องนะครับ โอเคเดี๋ยวเบอร์โทรผมให้ดังกล่าวแล้วนะครับ แล้วก็ ราคามีไม้มะเกลือมั้งมีมะเกลืออยู่นะ มะเกลือจะแพงกว่านะครับมะเกลืออยู่อยู่ในในบ้านไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปดูแล้ว เดี๋ยวมีตัวอย่างไหม มีมีอยู่ตัวหนึ่งไม่มี เดี๋ยวไปดูไม้มะเกลือกัน แพงเรื่องไม้อย่างเดียวนะครับเอ่อไม้มะเกลือยังพอมีอยู่ ผมมีตัวทรงทรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้าชอบก็แพงกว่าสองร้อยจากพันห้าก็จะเป็นพันเจ็ดมีทรงนี้แล้วก็มีทรงซีบ้างนะครับเนี่ยอยู่ข้างในนั้นตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ถ้าชอบไม้มะลินะครับ เดี๋ยวไปดูไม้มะลิกัน มีตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าชอบแบบเงาๆหน่อยก็จะเป็นตัวแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มีอยู่สามตัวว่างนะครับ อันนี้ก็ทำจำแจมเผื่อลูกค้าชอบนะครับเอ่อไม้มะลิผมโปรอยู่ สี่พัน แล้วก็แถมเลเซอร์ตัวใหญ่นะครับ ไม่ไม่ได้เป็นเลเซอร์ตัวเล็กเหมือนกับตัวนี้นะ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยครับพี่ๆโอเค ผมล่ำลาแล้วครับวันนี้ถ่ายทำเป็นวันที่สิบเก้านะครับ โปรถึงวันพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับ โอเค นะให้มันคึกคืนเฉยขอบพระคุณครับนะฮะพี่